นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ฮาแลนด์หลบไป ไมเคิลโอเว่นชี้ มิโตมะผู้เล่นสุดคุ้มค่าแห่งปีของพรีเมียร์ลีก ไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลเปิดเผยชื่อผู้เล่นสุดคุ้มค่าแห่งปีของศึกพรีเมียร์ลีกโดยเมินเออร์ลิงฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงแม้จะระเบิดตาข่ายเป็นว่าเล่นตั้งแต่ปีแรกที่เล่นที่นี่ก็ตาม เออร์ลิงฮาแลนด์มุ่งหน้าสู่เอติฮัดสเตเดียมจากบรูเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว 51 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,000 ล้านบาท และถึงแม้เจ้าตัวจะยิงกระจายในทุกรายการไปแล้ว 31 ประตูจาก 27 เกม แต่สำหรับในความเห็นของไมเคิลโอเว่นที่ปัจจุบันรับหน้าที่เป็นกูรูฟุตบอล มองว่าฮาแลนด์ยังไม่ใช่ดีลที่คุ้มค่าที่สุดของพรีเมียร์ลีกในปีนี้ โดยชื่อที่โอเว่นเผยมานั้นคือคาโอรุ มิโตมะ ตัวริมเส้นทีมชาติญี่ปุ่นจากไบรตัน ที่ย้ายมาเล่นกับเดอะซีเกาเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2021 จากคาวาซากิฟอนตาเร่ด้วยมูลค่า 2.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 100 ล้านบาท และปล่อยยืมให้แซงกิวลองในศึกเบลเยียมยืมตัวไปใช้งานก่อนจะกลับมาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในซีซั่นนี้จนเข้าตาอดีตดาวเตะทีมชาติอังกฤษ อีกหนึ่งประตูที่สุดน่าทึ่งจากมิโตมะในวันที่ฮาแลนด์จะเป็นการเซ็นสัญญาแห่งฤดูกาลก็จริง แต่สำหรับผมผมมองว่าเป็นมิโตมะค่าตัว 2.6 ล้านมันต้องเป็นเงินที่คุ้มค่าที่สุดโอเว่นเผยผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว แต่ยังไงซะ นี่ก็เป็นเพียงความเห็นของไมเคิลโอเว่นแต่ด้วยผลงานแอดมินว่าก็ยังเทียบฮาแลนด์ของเราไม่ได้นะครับ ระดับเดียวกันริโอชี้แรดฟอร์ดฟอร์มจำไม่แพ้กัน ริโอเฟอร์ดินานด์ระบุเอาแค่ตอนนี้นั้นมาคัสแรดฟอร์ดมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในระดับเดียวกันกับเออร์ลิงฮาแลนด์เลยทีเดียว พร้อมเชื่อว่าการมีสภาพความฟิตที่ดีขึ้นเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้แรดฟอร์ดมีผลงานที่น่าประทับใจในช่วงนี้ ริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่านับเฉพาะฟอร์มในช่วงนี้นั้นมาคัสแรดฟอร์ดดาวยิงปีศาจแดงก็อยู่ในระดับเดียวกันกับเออร์ลิงฮาแลนด์หัวหอกแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยทีเดียว หลังจากฤดูกาลก่อนยิงไปเพียง 5 ลูกจากการลงเล่น 32 นัดในทุกรายการซีซั่นนี้แรดฟอร์ดก็ทำผลงานได้โดดเด่นจนกดไปแล้ว 18 ประตูจากการลงเล่นในทุกรายการ 30 นัด โดยหากนับตั้งแต่หลังจบฟุตบอลโลกปี 2022 เขาก็ทำประตูให้กับต้นสังกัดในทุกรายการได้ถึง 10 ลูกเลยทีเดียวเฟอร์ดินานด์เผยว่าผมคิดว่าสิ่งที่เป็นปัจจัยอย่างมากในการทำให้แรดฟอร์ดมีฟอร์มที่ดีขึ้น คือเรื่องสภาพความฟิตที่ดีขึ้น มาคัสมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมมาโดยตลอด แต่คำถามใหญ่คือเรื่องที่ว่าเขาจะสามารถทำประตูได้มากพอสำหรับการทำให้เขาขึ้นไปอยู่ในกลุ่มยอดกองหน้าได้หรือเปล่า สิ่งที่จะทำให้เขาขึ้นไปอยู่ในระดับสูงแบบเดียวกับเอ็มบัปเป้หรือคนอื่นๆน่ะผมไม่ได้จะบอกว่าเขาขึ้นไปอยู่ในระดับนั้นได้แล้วหรอกนะ แต่เมื่อพิจารณาถึงสิ่งที่เขากำลังทำได้น่ะคุณก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้เขาอาจจะอยู่ในระดับเดียวกันกับกองหน้าที่กำลังฟอร์มร้อนแรงที่สุดของโลกอย่างเออร์ลิง ฮาแลนด์ก็ได้มันบ้ามากๆเขากลับมาจากฟุตบอลโลกและดูเหมือนเป็นมาคัส แรชฟอร์ดเวอร์ชันใหม่ที่ผ่านมาเราเคยเห็นถึงผลงานดีๆที่เกิดขึ้นมาแค่ชั่วครั้งชั่วคราวฟอร์มที่เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายแต่การที่เขาเล่นได้ดีคงเส้นคงวาแบบนี้คือสิ่งที่ทำให้หลายคนพูดว่าว้าวที่จริงแล้วหมอนี่มันของจริงนี่หว่าตอนนี้มันดูเหมือนว่าเขาทำประตูได้ตามที่ต้องการและยิงได้จากทุกมุมของสนามอีกด้วย อันนี้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นของริโอ เฟอร์ดินานด์แล้วแฟนๆคิดเห็นอย่างไรครับกับความเห็นของริโอ เฟอร์ดินานด์ ฮาแลนด์แบกคนเดียวไม่ไหว ไม่ใช่เมสซี่ กุนชี้ฮาแลนด์แบกแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงแชมป์คนเดียวไม่ไหว เซอร์กิโอ อเกโรระบุเออร์ลิง ฮาแลนด์เพียงคนเดียวไม่สามารถส่งแมนซิตี้ไปถึงตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้โดยบอกว่าทั้งโลกนี้คนที่สามารถแบกทีมจนได้ตำแหน่งแชมป์ไปได้ด้วยตัวคนเดียวมีเพียงลีโอเนล เมสซี่เท่านั้นเซอร์คิโอ อเกโร อดีตกองหน้าชาวอาร์เจนตินแสดงความเห็นว่าเออร์ลิง ฮาแลนด์ดาวยิงแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้มาครองได้ด้วยตัวคนเดียวและมันต้องอาศัยการทำงานอย่างเป็นทีมเป็นอย่างมากฮาแลนด์เพิ่งย้ายมาอยู่กับแมนซิตี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนและทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำจนถึงขั้นยิงไปแล้ว 25 ประตูจากการลงเล่นในลีกเพียง 19 นัดอย่างไรก็ตามสถานการณ์ลุ้นแชมป์ของเรือใบสีฟ้าถือว่าน่าเป็นห่วงพอตัวเพราะตอนนี้พวกเขาตามหลังอาร์เซนอลที่เป็นจ่าฝูงถึง 5 แต้มแถมยังลงเล่นมากกว่าอีกฝ่าย 1 นัดอีกด้วย หลังโดนถามว่าฮาแลนด์จะสามารถพาทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์มาครองได้หรือไม่นั้นอาเกโรก็ตอบว่าเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับฤดูกาลนี้มันยังเหลืออีกหลายเกมอีกหลายนัดให้ลงเล่นซึ่งฮาแลนด์ที่กำลังทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำจนถึงขั้นที่จะทำลายสถิติต่างๆได้นะก็มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากกับภารกิจครั้งนี้ อย่างไรก็ตามนอกจากเลโอแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีนักเตะคนไหนหรอกที่จะแบกทีมด้วยตัวคนเดียวจนพาทีมคว้าแชมป์ลีกไปครองได้สิ่งที่สำคัญคือการทำงานกันแบบเป็นทีมซึ่งซิตี้มีขุมกำลังที่มีพรสวรรค์สูงและมีทีมสตาฟที่ยอดเยี่ยมความสำเร็จที่พวกเขาทำได้ถือเป็นหลักฐานที่ยืนยันถึงความสามารถของพวกเขาได้เป็นอย่างดีและคุณรู้ดีว่าพวกเขาจะสู้จนถึงท้ายที่สุด และนี่ก็เป็นการส่งสารจากอดีตกองหน้าเรือใบสีฟ้าถึงรุ่นน้องกองหน้าฟอร์มแรงคนใหม่อย่างเออร์ลิง ฮาแลนด์ แฟนๆคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน